โฉมหน้านักแสดงสาวคนเดียวโผล่ไอจีจูนเมียหนุ่มกะลาหลังสามีประกาศหย่า จากกรณีกระแสข่าวลือว่านักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทับรอยเมียหลวง หลังจากนั้นได้มีชาวเน็ตแห่โยงไปที่หนุ่มกะลา นอกจากนี้ยังไปย้อนดูโพสต์คุณจูนภรรยาของ หนุ่มกะลาพบว่ามีการโพสต์ถึงเรื่องเมียหลวงเมียน้อยอยู่เป็นระยะ เมื่อคืนนี้ทางด้านหนุ่มกะลาไลฟ์สดชี้แจงข่าวลือมีเมียน้อยผ่านทางเฟซบุ๊กว่า จากข่าวที่เกิดขึ้นและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึก จากสิ่งที่เกิดขึ้นขอน้อมรับความผิดทั้งหมดสถานะกับครอบครัวตอนนี้แยกกับภรรยามา2 ปี มีการพูดคุยเรื่องหย่าล่าสุดเมื่อ2 วันที่แล้วภายในสิ้นเดือนนี้จะเคลียร์แต่ไม่ขอพูดถึงรายละเอียดอื่นๆเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการทำงานขึ้นเวทีคอนเสิร์ตให้ภรรยา 100% ส่วนเรื่องลูกที่ผ่านมามีเวลาว่างจากงานก็ไปเจอตลอดและจากนี้พร้อมจะดูแลลูกอย่างดีที่สุด ล่าสุดเปิดโพสต์แรกจูนภรรยาหนุ่มกะลาหลังสามีประกาศเตรียมหย่าพร้อมติดแฮชแท็กสะดุ้ง โดยทางด้านจูนได้ออกมาโพสต์รูปภาพกอดลูกสาวพร้อมข้อความว่า ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมานะคะตอบไม่หมดจริงๆแต่ความจริงก็คือความจริงค่ะต่อให้คนอื่นไม่รู้เรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจ อะไรผิดอะไรถูกก็ให้ไปว่ากันตามกฎหมายเพราะถ้าคิดจะออกมาพูดคงพูดไปตั้งนานแล้วไม่รอจนถึงวันนี้หรอกค่ะต่อจากนี้ก็ move on หมดเวลา on air จริงๆแล้วค่ะขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมเมียหลวง ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่ามีนักแสดงดังเพียงคนเดียวที่เข้าไปกดไลค์โพสต์ของจูนเมียหนุ่มกะลา ซึ่งก็คือทางด้านเจี๊ยบพิจิตราโผล่กลางไอจีจูนเมียหนุ่มกะลา ที่โพสต์หลังนักร้องประกาศเตรียมหย่า